โจทย์ข้อ 9 นะคะ มีจำนวนจริงเซตาใดหรือไม่ที่ซึ่ง เซตามีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 และ แทนเซตาเท่ากับ 5 จากโจทย์เนี่ยเขากำหนดให้ว่าเซตาอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 และแทนเซตามีค่าเท่ากับ 5เรามาดู เราก็ลองวาดวงกลม 1 หน่วยนะคะ แทนเซตาเซตามีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 นะคะ เราก็ดูตรงนี้คือ 0 ตรงนี้คือพายส่วน 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นแทนเซตาจึงต้องมีค่าอยู่ระหว่าง quadrant ที่ 1 อย่างแน่นอน quadrant ที่ 1 นะคะ และ เราทราบว่าแทน ค่ามาตรฐานนะคะ แทน เซตานะคะของมุมเมื่อเซตามีค่าเท่ากับ30 องศา 45 องศา 60 องศา และ0 องศาและ 90 องศานะคะ เพราะว่า quadrant นี้ก็คือ quadrant ที่ 1 ก็คืออยู่ระหว่าง 0 ถึง 90 องศานั่นเองนะคะ quadrant ที่ 1 O เป็นบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้น tan เป็นบวกนะคะเขาถามว่ามีเซตาหรือไม่ที่อยู่ระหว่างเท่านี้และ tan เซตาเท่ากับ 5 เขาบอกว่าและนะคะเพราะฉะนั้น tan เซตา จะมีค่า tan เซตาจริงหรือเปล่าใน quadrant ที่ 1 นะคะเราก็ลองมาดูในมุมต่างๆเหล่านี้นะคะ tan 30 คือ 1 ส่วน root 3นะคะก็คือประมาณ 0 จุดกว่าๆเพราะว่า root 3คือ 1.732 นะคะ เพราะฉะนั้นเอา 1 หารเท่านี้ก็จะได้ 0 จุดกว่าๆไม่ถึง 1 แทน 45 องศาคือ 1 แทน 60 องศาคือ root 3จาก 3 ตัวนี้นะคะเรายังไม่ดูอีก 2 ตัวนะคะจาก 3 ตัวนี้เราจะพบว่ายิ่งค่า มุมเซตามากขึ้นเนี่ยมุมเซตามากขึ้น นะคะหยุดแค่ 60 นะคะมุมเซตามากขึ้นเนี่ยค่าแทนก็จะมีค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นแทนเซตาเนี่ยมีค่า มากขึ้นตามค่าเซตานะคะก็คือยิ่งมุมมากขึ้นแทนเซตาก็ยิ่งมากขึ้นนะคะ และเขาบอกว่า อยู่ใน quadrant ที่ 1 ซึ่งมุมที่มากที่สุดของ quadrant ที่ 1 คือ 90 องศาเราสามารถทราบค่าแทน 90 องศาได้จาก ไซน์ส่วน cos ใช่ไหมคะ ไซน์ 90 องศาส่วน cos 90 องศา ไซน์90 องศาคือณจุดบนสุด นี่คือจุด ณจุดบนสุดคือจุด 01 นะคะไซน์เซตาคือพิกัดบนแกน y cos เซตาคือพิกัดบนแกน x อย่างนี้นะคะ cos เซตาคือพิกัดบนแกน x ดังนั้นไซน์90 ส่วน cos 90 ไซน์90 คือ 1 ส่วน cos 90 คือ 0 ดังนั้นจึงมีค่าเป็น infinity นะคะ และ 0 ตรงจุด 0 องศาตรงนี้คือ 1 0 ใช่ไหมคะไซน์0คือ 1 ไซน์0คือ 0 ไซน์1คือ ขอโทษค่ะ cos 1 องศา cos 0 องศาคือ 1 เพราะฉะนั้นได้เป็น 0 เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าในช่วงมุม 0 ถึง 90 องศาเนี่ย ค่า tan เซตาจะมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง infinity เลยนะคะ tan เซตาจะมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง infinity ได้ตั้งแต่ 0 ถึง infinity เลยนะคะ โดยมีค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อค่า tan มากขึ้น ดังนั้นเมื่อมันอยู่ในช่วงนี้เนี่ย เมื่อค่า tan เซตามีค่าอยู่ในช่วงนี้ ดังนั้นจะต้องมีมุมสักมุมหนึ่งแน่นอนที่จะทำให้ tan เซตามีค่าเท่ากับ 5 นะคะ เพราะเขาถามว่ามีจำนวนจริงใช่ไหมคะจำนวนจริงนะคะจำนวนจริงก็คือ r ซึ่งมีค่าจะละเอียดแค่ไหนก็ได้ ก็ยังถือว่าเป็นจำนวนจริง ดังนั้นจึงมีแน่นอนนะคะ ดังนั้นจึงตอบว่ามีนะคะ เพราะว่าค่าเราทราบว่าค่า tan เซตาเนี่ยอยู่ระหว่าง 0 ถึง infinity ใช่ไหมคะ เพราะและ 5 เนี่ยก็อยู่ระหว่าง 0 ถึง infinity ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีจำนวนจริงเซตาอย่างแน่นอนที่จะทำให้ tan เซตาอยู่ระหว่าง 0 ถึง infinity จากข้อนี้เนี่ยนะคะ เขาเปรียบเสมือนการถาม range ของค่า tan เซตานะคะถามช่วงของ tan เซตาในช่วงมุม 0 ถึง 90 องศา แล้วเมื่อเราลองดูไปเรื่อยๆนะคะ เทียบจาก 0 นะคะ ไปถึง 90 องศา จะดูแค่ 2 มุมนี้ก็ได้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าค่า tan เซตาเนี่ยมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง infinity แต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบแบบดูมุมภายใน quadrant นี้ที่เราทราบค่า tan มาแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราทราบว่ายิ่งมุมมากขึ้นค่า tan เซตาก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และจากข้อนี้เนี่ยเราก็เทียบได้เลยนะคะว่า tan เซตาเท่ากับ 5 ซึ่ง 5 อยู่ระหว่าง 0 ถึง infinity เพราะฉะนั้นจะต้องมีมุมเซตาอย่างแน่นอนที่จะทำให้ tan เซตาเท่ากับ 5 นะคะ